นะ
แม่โทษนะคะแม่เห็นโอเค
โอเคค่ะ อะไรนะ อะไรครับ ตัวอะไรลูก ไหนช้าง ไหนพี่ช้าง
อ่ะแม่จับเอาตรงมือนะ
ค่ะ
แล้วมือล้วงค่ะ
โอเคค่ะ เอ้ยยอยอ
ได้
อืมไหนพี่ช้างลูกดูตรงนี้ ดูตรงนี้ น้องพอครับ
พอพอครับ
พอครับ ไหนพี่ช้าง ไหนไหนพี่วัว ไหนพี่ม้า พี่มาเลย โอ
ไม่เป็นไร้ลูกไม่เป็นไร
อื
เดี๋ยวจับมดแป๊บนึงลูก
ม อื
มดนะเดี๋ยวจัดการให้นะ
มอืม
มดเหรอมดกัดเหรอ
มดอะมดอะ มดอะมด
มดกัดเหรออืม
ไม่ร้องแล้ว
อื
เสร็จไหม
เสร็จแล้ว
ม โอ้เก่งจริง ๆ เก่งจริง
เที่ยงหาย
เสร็จแล้วลูก
ๆ อื ม อืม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 
อื ม อ้าวไป
โอเค
บาย
เก่งมาก
บ๊ายบาย
ๆค่ะดี bye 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 bye
ขอบคุณครับ
แม่ให้ลูกลุกขึ้นมาก่อนดีกว่า
bye bye ที่ลูกโอเค
ว่าใส่ไม่ได้
โอเค
ไหนดูหน้าหน่อยสิ
ไอ้
งงใช่ไหม
ยิ้มยังยิ้มได้
ชื่อน้องอะไรนะ
กันตชาติค่ะ